อ้าวครับมาชม การจิก ปลาน้ำลึกหนึ่งร้อยแปดสิบสองเมตร ติดอยู่นะครับคันนี้ คันนี้ขาดนะครับ ปลาลาก กระชากขาด สายพี่สาม คันนี้อัดอยู่นะครับ คันนี้กำลังจะขึ้นครับ น้ำร้อยแปดสิบสองเมตร แรกถอย ลงไม้แรกนะครับโดน ยังไม่รู้ปลาอะไรทีเนี้ย ลอยเลยนะครับปลายังไม่เห็นทีนี้ ขึ้นมาแล้วครับปลาอะไร น่าจะเป็นสีทองนะครับ
你要上来一只东哥。
สีทองนะครับสีทอง เบอร์เลอร์นะครับ รุ่นนี้สิบกว่ากิโลนะครับสิบกว่ากิโล เกือบยี่สิบนะครับไซส์นี้เบอร์เลอร์เธอเลยครับ
哇！
กินมือ
นี่นะครับ น้ำร้อยแปดสิบสองเมตรนะครับ กิมจิกนะฮะ ทีมงานจากสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์ ขอมาจัดให้นะฮะ
แห้งอ่ะคือแบบว่า
ยกหน่อยครับ อ๋อโอเค <laughs> ยกไม่รอดนะครับ เอากี่กิโลนะครับใส่ตาช่างเลยครับ กี่กิโลครับ
สิบห้าแม็กซ์เศร้าแม็กซ์เศร้าแม็กซ์เศร้า
กิโลครับ
สิบห้า
สิบห้ากิโลนะครับ
โอ้
ว้าว
ยโอ้
ดูไม่เจิดนะครับ โอเคครับแค่นี้ก่อนครับ เอาครับภาคสองมาดูอีกคันนึงครับที่ จะขึ้นมาอยู่ อันนี้ ฮามาจิครับ อัมเบอร์แจ็ค กำลังแล่ ทำวาซาบินะ เชฟหนุ่มครับ อันนี้บ้ากามครับ <laughs>
มาดิ
วิธีการแล่ครับ สดๆนะครับได้ อ่าเดี๋ยวมาดูนี่ก่อนครับกำลังจะขึ้นครับ
不要，我是 man，我不像你，别活泼，
กำลังจะขึ้นครับ
这样才够 man 哦。
เดี๋ยวมาดูข้างนี้ย้อนแสงฮะ ถอยหน่อย จะไปแป๊บนึง ปลายังไม่ขึ้นนี่นะครับ กำลังจะขึ้นนะ ปลาอะไรครับ
哦，
ขุดฐานเลยนะขุดทองเลยนะครับขึ้นมาแล้วครับ
พ่อเสีย รูบี้ รูบี้
รูบี้รูบี้ครับ ไม่รู้อะไรครับรูบงรูบี้
อ๋อ
เมื่อกี้แบ็คคูเปอร์นะ จริงๆนะในคอยูเหยื่อหน่อย นี่ฮะ เต็มรูปากอุ้ยจอ โอ้ยเบ็ดเกี่ยวไตนะ ไหน เอาทำไมตัวนี้ไม่เขียนกรัมนะกี่กรัมครับตัวนี้ โอเคไม่เป็นไรฮะ ไม่รู้ไม่เป็นไร น่าจะสองร้อยอัพฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวดูรอบต่อไปครับ อ้าวเหมือนเดิมนะครับ น้ำร้อยเจ็ดสิบเก้าเมตร ไปดูกันครับ ขึ้นมาคันหนึ่งนะ จิกอยู่ครับ จะเป็นปลาอะไร เมื่อกี้ขาดกระจุยกระจายหมดนะครับ พี อี สาม พี อี สี่ ขาดกลางสายหมดนะครับ มาดูครับตัวนี้ปลาอะไร ยังไม่มีเก๋าขึ้นมาทีนะ ขึ้นมาแล้วครับ ปลาอะไรครับ ลอยแล้วครับ ลอยแล้วครับบุ้ม สิงคโปร์ขอมาจัดให้นะครับ ปลาเก๋านะครับมาแล้วครับเก๋าถ่านครับ จิกนะครับ เตะดูมั่งทีหลังอ่ะ ไม่ใช่มึงเตะพุง เวลาเตะดูด้วย นี่นะฮะ เอาไปออก ได้ครับลองเลย ทีหลังอย่าเตะนะท้องอ่ะ ดูกันทีหลังอ่ะเตะปลา มึงไม่ต้องรีบหรอกปลาขึ้นมา มันเละหมดเลยนะ นี่ครับกินเหยื่อจิ๊กนะครับ กี่ร้อยกรัม เดี๋ยวดูก่อน ตัวนี้กี่ร้อยกรัม ตัวนี้สองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ
อะไร
ชูนะครับ นี่เลยครับ ย้อนแสงครับ <laughs> ข้างนี้นะ ข้างนี้นะ หันข้างนี้ครับหันข้างนี้ครับ นี่นะครับเก๋าถ่านครับ โอเคครับเดี๋ยวดูรอบต่อไป ครับ มาดู รอบต่อไปครับ ลงแล้วก็โดนแล้วครับไม่ต้องบอกนะระดับน้ำเท่าไหร่ ดู action ครับ คันนี้อยู่ประมาณ เจ็ดพันครับ นี่ครับรอก รอกนะไม่ใช่กระรอกนะกระรอกไว้ผัดเป็ด <laughs> ครับ ยังไม่ขึ้นมาทีนะครับปลา โดนไหมครับโดนไหมครับ โดนนะครับข้างหัวโดนเลยนะครับ โดนครับ โดนครับ อัดเข้าไปครับอัดเข้าไปโอ้ยกอดครับกอดครับ ระวังนะเข้าเข้าใต้ท้องนะครับ ใหญ่ครับ กดอย่างเดียวนะครับ น้ำลึกอะ
ป้ามีป้ามี ป้ามา
ภาษาอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องครับ <laughs> ภาษาจีนครับ <laughs> ยังไม่ขึ้นดีนะครับคันนี้ เป็นไงมั่งลุง <laughs> คนนี้อายุประมาณหกสิบกว่าปีนะครับ
ป้ามีป้ามี
คันนู้นยังไม่ขึ้นดีนะครับ กอดครับ มาลุ้นครับ ของที่ขอมาของดำหรือเปล่าหรือว่าของทองครับ อันนี้กำลังจะขึ้นนะครับยังไม่เห็นปลาดิ คันนี้อ่อนมากครับ หน้าหักเหลือเกิน เอ่อ ยังไม่ถึงทีนะครับ ไปดู โอ้โหคันโน กดอย่างเดียว มาแล้วนะครับ ตัวนี้กำลังจะลอยนะครับ ลุงบอกหอบ เบ็ดเตอะเตรียมนะฮะ ไหนปลา ไหนปลา
ลอยแล้ว ลอยแล้ว ลอยแล้ว
ลอยแล้วนะครับลอยแล้วครับดูแล้วมันจะขึ้นตรงไหนนะครับ
เกาเกา
ภาวนาให้เป็นเก๋าถ่านนะครับ
โอ้มาแล้ว
มาเลยนะครับ
ปามีปามี
เกา
มาแล้วครับ อะไร
เกาเกาเกา
คืออะไร
เกา เกาเกาทาน
สิ่งที่เขาขอครับ
โอ้
สิ่งที่เขาขอครับมาแล้วครับ จิก เดินมา มาแล้วครับเวียนทางนี้เวียนทางนี้ เดี๋ยวดูตัวนู้นนะฮะ ลุงบอกบายใจแล้วครับ กับสิงคโปร์นี่ไม่ผิดหวังนะฮะ ขอมาเราจัดให้นะครับ จิกนะครับ กี่กรัม
สองร้อยห้าสิบ
ตัวนี้สองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ
เฮ้ยอย่า
เดี๋ยวคันนู้นก็ถ่ายดูนะฮะยังอีกยาวไกล แค่นี้ก่อนนะครับ โอ้รอบนี้ อัดขึ้นมาอยู่ คนนี้ ตัวแรกนะครับของคนนี้ มันขึ้นมาดิ มาแล้วครับมาแล้วขึ้นมาเลยนะ ปลา อะไร ขึ้นมาเลยนะครับขึ้นมาแล้ว ถ่านนะครับถ่านไฟฉายตรากบ ตามคำขอครับ
那你那要
ขึ้นมาเลยนะครับเก๋า
才会中搞鱼啊！
เก๋าเก๋า <laughs> นี่ครับกินเหยื่อจิกนะครับ เต็มปากครับ เต็มรูปากครับ <laughs> โอเคครับ
这边呢？
รอบต่อไป กำลังอัดขึ้นมาแล้วนะ ปลาอะไรครับ ลอยเลยครับ ลอยเลยครับ ปลาออเดอร์ไหม ลอยแล้วครับ สายทอดไปแล้ว
มาลายมาลายตอนที่มีตัวบอลทุกเป็นไงเก่งมากเลยอ่ะ
ยังไม่เห็นตัวดิ แต่ลอยไปครับลอยไปไกลแล้ว ลอยไปไกลแล้วครับ ไปแล้วลอยแล้วครับลอยแล้ว ลอยไม่หลุด <laughs> เจ้าปล่อยปลามาแล้วหลายตัว
เหลืองสีเทา
เอาปลามั่งขึ้นมาแล้วครับ ตื้นเดี๋ยว สีทองครับ
รูบี้อ่ะ
รูบี้
รูบี้อืม
รูบี้รูบี้ สีทองสีทองครับตัวนี้
รูบี้อ่ะ
เช้านี้ตัวที่สองนะครับเช้านี้ของอีกวันหนึ่ง ขึ้นมาแล้วครับ จิกล้วนๆนะครับไม่มีเหยื่อนะ เปลี่ยเข้าไป ขึ้นมาแล้วครับ
เย่แม่ง
ไซส์นี้เกือบสิบกิโลนะฮะ นี่ฮะ
เย่แม่ง
นี่ฮะ เต็มรูปากครับ นี่ครับ ผลงาน โอเคครับ